สวัสดีนะผมนะวันนี้มาเจอกันที่คอสนามลั่นจอวิเคราะห์เด็ดมีบายแป๊ะเตะเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะผมนะ สวัสดีวันที่30 เดือน 11 พ.ศ. 2567 ด้วยแล้วกันนะครับผม วันนี้ผมนะคัดสรรมาให้เน้น5คู่เลยบอลเยอะด้วยต่างหาก มีคู่ไหนกันบ้างไปดูกันเลยนะผมนะคู่แรกมาทางเป็นเจ้าบ้านวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบอร์นมัธ FC คู่ที่2เป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเลสเตอร์ซิตี้ คู่ที่3คริสตัลพาเลซนะผมนั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ด คู่ที่4นะพี่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านพบอาร์เซนอลนะผมนะ คู่ที่5นะผมนะ บิ๊กแมตช์บุนเดสลีกาเยอรมันนะพี่นะ เสือเหลืองนะพี่บูรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือใต้นะบาเยิร์นมิวนิกนะครับผมนะ วันนี้ผมคัดมาให้5คู่มาว่ากันแล้วขอย้ายไปดูที่คู่แรกกันเลยแล้วกัน เป็นทางด้านวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะผมนะคู่นี้ คู่นี้ราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้นะผมนะเสมอนะผมนะวันนี้ บอร์นมัธต่อเสมอนะผมนะ มาดูฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่า ทางเจ้าบ้านนะวูฟแฮมตันนะพี่5นัดหลังสุดนะผมนะ ชนะ2เสมอ2แพ้1เกมนะว่าส่วนทางบอร์นมัธนะพี่นะ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2นะครับผมนะ ฟอร์มและสูสีคู่ขี้กันเลยทีเดียว แต่ทางเจ้าบ้านวูฟนะผลงานกลับมาดีอีกครั้งนะผมนะนั่นนี้ มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่า วันนี้เราวูฟของกุนซือแกลลี่โอนิลนะผมนะเพิ่งจะบุกเอาชนะฟูลแลมมา 4-1 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนทำศึกนะพี่จะไม่มีชื่อ ซาซาคาลิสิตนะผมนะเอนโซกอนซาเลสบูบากาตาโอเล่นะผมเยอร์ซันมอสเกล่านะผมนะและบาเตียนเมยูปียูนะผมนะเหล่าบรรดาแข้งเรียงขาสต็อกซึ่งอยู่ระหว่างพักษาตัวคาดว่าโอนิลเตรียมวางหมากในระบบ 3-4-2-1 โดยมียอร์แกนสตาร์ลาเซนออกจีนสตาร์หน้าเป้าลาสกอร์และใช้ ยองลิกเนเบลกาดนะผมกับมาเทอุสคุนย่าควงคู่สร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามสุดนะผมนะ ส่วนทางด้านทีมเยือนบอร์นมัธนะผมนะของกุนซืออันโดนีอิลาโอล่านะผมนะเพิ่งจะเปิดลังพ่ายกับไบรตันมา 1-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนทีมจะลงจะได้ตัวไลอันคริสตี้ห้องเครื่องตัวหลักผลโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้งขณะทางด้านหลุยซินเนเตล่า ดังโกอาตาล่าอเล็กสกอตกับฮูเลียนอาราโฮนะผมนะคือสี่แข้งเดียงที่ยังไม่หายดีคาดว่าอีลาโอล่าเตรียมจะทับมาในระบบ 4-2-3-1 โดยมีอีวานนิลสันนะผมนะออกสตาร์ยืนล่าเป้าหน้าตาข่ายและใช้อองตวนเซมองเย่กับจัสตินไคเวิร์ดแล้วก็มาคาทาวเนียเป็นสาม ประสานคอยสร้างสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามระเบียบนะฮะผมนะคู่นี้ มาดูทางด้านไลน์อัพตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่า มาทางที่เจ้าบ้านก่อนเลยวูฟนั้นมาในระบบ 3-4-2-1 นะพี่นะผู้สับประตูเป็นโจเซ่ซานนะครับผมนะ แล้วก็มาริโอเมลิน่าจับคู่นะกับเตโอโตติโกเมสลายานไอนูลี่นะผมนะตรงกลาง4ตัวมีเนลสันเซเมโดอังเดสตรินตาเด้นะผมนะชาวโกเมสโรดิโกโกเมสนะมันยองลิกแน่เบลกาดนะผมนะมาเตอุสคุนยากับยอกาซานลาซันนะผมนะ ยืนล่าหน้าตาข่ายเช่นเดิมนะผมนะ ส่วนทางทีมเยือนนะผมนะ มาด้วยระบบนะพี่นะ 4-2-3-1 โอ้สาประตูนะพี่นะ หนุ่มหลอนจากดีแดนฝอยทองนะพี่นะเคป้าอาริสบาลาก้านะผมนะ คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟนะผมนะ มีนะผมนะคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเป็น อิเลียซาบานยี่นะฮะผมนะมากอสเซเนซี่นะผมนะทางขวาเป็นอดัมสมิธทางซ้ายเป็นเคิร์เคสนะผมนะ มีลอสเคิร์เคสนะผมนะ ตรงกลาง2ตัวมีไลอันคิตตี้นะผมนะ แล้วก็ไทเลอร์อดัมนะลูอิสคุกนะผมนะเกมลูกมีจัสตินไคเวิร์ดยืนทางขวามาคัสทาเวนเนี่ยยืนทางซ้ายหน้าเป้าเอลวิลเนลสันยืนหน้าล่าตาข่ายเบอร์9เช่นเดิม มาดูทัศนะของผมคู่นี้กันดีกว่านะครับผมนะ วันนี้นะครับผมนะทางนี้เลยมาดูทัศนะของผมคู่นี้กันเลยดีกว่า เจ้าบ้านวูฟกับฟอร์มการเล่นตอนนี้ห่างไกลกับคำว่าโซนตกชั้นไปอย่างมากหลังและพ่าย4เกมลีกติดต่อกันและกำชัยไปได้ถึง2เสมอ1นะพี่นะ ซัดแถมซัดไม่เลี้ยงรวมๆ10ประตูกลายเป็นทีมที่จะพลิกชะตาหลัง เท้าหน้าเป็นหน้ามือนะพี่ในช่วงที่ผ่านมาไม่นานซึ่งเอาจริงๆพวกเขาเริ่มมีทรงมากขึ้นตั้งแต่เปิดรังพ่ายแมนซิตี้มา1-2แล้วด้วยซ้ำยิ่งแมตช์นี้ได้บู๊ในรังเหย้าของตัวเองก็ยังจะเพิ่มความมั่นใจและกลุ่มความได้เปรียบเป็นเท่าตัวส่วนทางกับทีมเยือนบอร์นมัธนะพี่นะที่จัดว่าในช่วงนี้ฟอร์มตกดวงแตกอย่างต่อเนื่องด้วยการพ่ายรวด2นัดซ้อน และโดนถลุงแนวรับยับเยินรวม5เม็ดซึ่งเป็น2นัดที่เปิด เกมลุกบุกเข้าคู่แข่งมากเกินไปจนทำให้เกมรับลวดเละเทะไปเฉยเลยมองแล้วนะผมนะหากต้องรับมือกับความดุดันของเจ้าถิ่นตอนนี้มีแววสูงที่จะกลับออกไปแบบไร้แต้มแนะนำตอนที่ถือห่างเจ้าบ้านงานละเอียดเบียดเข้าป้ายฟันธงวางวูบลูปปากงามๆนะผมนะคู่นี้ ไปทางด้านต่อคู่ที่2กันเลยดีกว่าเป็นทางด้านนะผมนะ คริสตัลพาเลซไปบ้านต้อนรับการมาเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะผมนะคู่นี้ วันนี้เตะที่เซนต์เฮิร์ตปาร์คนะผมนะราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้ทางทีมเยือนนิวคาสเซิลต่อปอนนะผมนะราคาสูงต่ำอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3กันเลยทีเดียววันนี้ มองแล้วราคาสูงต่ำอยู่สูงพอสมควร มาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่านะพี่ทางด้านเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะพี่5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1เกม ส่วนทางด้านนิวคาสเซิลนะพี่5นัดหลังสุดชนะ3แพ้ไปแค่2เกมเท่านั้น ตอนแรกฟอร์มกาจะกลับมาดีนะผมนะแต่ตอนนี้ ดูแล้วน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควร มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้ง2ทีมกันเลยดีกว่า ทางคริสตัลพาเลซของกุนซือโอลิเวอร์กลาสเนอร์เพิ่งจะบุกเจ้าแอสตันวิลล่ามา 2-2 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งจะไม่มีชื่อของไดจิคามาดะที่ยังต้องโทษแบนอยู่เหมือนเดิมนะเช่นเดียวกับมาเตอุสฟรังซาแอดเวิร์ดเอ็นเคทีอดัมวาตันครับผมนะ ชาดี้ลิอัดนะผมนั้นเราบรรดาแข้งเด้งเขาตอกซึ่งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวทั้งหมดคาดว่ากลาสเนอร์เตรียมวางหมากในระบบ 4-3-4-2-1 โดยมียองฟิลิปมาเตต้าออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าตะข่ายและใช้อิสมาลาซากับจัสตินเดวันนี่เป็น2กองกลางตัวลูกคอยสร้างสรรค์โอกาสอยู่ด้านหลังตามสุดนะครับผมนะคู่นี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนนิวคาสเซิลนะของกุนซือเอ็ดดี้ฮาวนะผมนะเพิ่งจะเปิดลังพ่ายกับเวสต์แฮมมา 0-2 ในลีกเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจมส์ที่โทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากสเวนบอตมันนะผมนะจามาลาเซลนะผมนะเอมิลคลัฟ3แนวรับที่กอดคอกันเนียงยกแข่งคาดว่าฮาวเตรียมจับทัพในระบบ 4-3-3 โดยมีแอนโทนีกอร์ดอนอเล็กซานเดอร์ไอซักนะผมแฮร์รี่บาร์นเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายและใช้ซานโดโตนาลี่นะผมนะปักหลักคุมเชิงแดนกลางตามระเบียบนะผมคู่นี้ มาดูทางด้านไลน์อาร์ตตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่า ทางเจ้าบ้านหัวคริสตัลพาเลซมา ผู้รักษาประตูเป็นดีนแฮลเดอร์สันนะผมนะ ตรงกลางไอ้เกมรับ3ตัวมีมาร์เกฮีมาร์คซองลาคัวนะผมนะเทเวอร์ชาโลบาตรงกลาง4ตัวมีไทริกมิเชลนะพี่แชคดูคูเล่นะผมนะวิลฮิลจันนะผมนะดานเนียลมูนยอตนะผมนะ เกมลุก3ตัวมีเออร์เวอร์ซี่อีเซ่นะผมนะอิสไมล่าซานะยองฟิลิปมาเตต้ายืนหน้าล่าตะข่าย ไว้โคกจบสกอร์เช่นเดิมนะวันนี้ แล้ววันนี้ทางคริสตัลพาเลซน่าจะเน้นพอสมควรนะเพราะมีทางวิงแบ็ก2ตัวแถมยังมีตัวสร้างสรรค์เกมอย่าง อีเซ่กับไอซ์ไมลี่ซานะผมนะคอยปั้นเกมลุกให้ยองฟิลิปมาเตต้า ส่วนทางทีมเยือนนะพี่ผู้รักษาประตูมีทางนิกโป๊ปนะผมนะคู่เตต้าฮาร์มีฟาเบียนแชร์กับแดนเบิร์ดนะผมนะ คู่ติ แบ็คขวาเป็นวาเลนติโนนะเป็นลิวาเมนโตนะผมทางขวา ฮอลนะผมนะตรงกลาง3ตัวมียอนลองซาฟนะผมนะซานโดโตนัลลี่ผมจอริงตันเกมลูก3ตัวนะพี่จะเป็นใครไม่ได้ตอนนี้มาแรงสุดๆนะพี่แอนโทนีกอร์ดอนยืนทางซ้าย แอนโทนีกอร์ดอนยืนทางขวาแฮร์รี่บาร์ยืนทางซ้ายส่วนหน้าเป้าเป็นอเล็กซานเดอร์อิสักยืนหน้าลาตาข่ายนะผมนะ มาดูทัศนะของคู่นี้กันดีกว่า เกมนี้ผมนิวคาสเซิลน่าจะปิดเกมด้วย3คะแนนได้ไม่ยากนะเพราะตลอด3เกมลีกหลังสุดสามารถกำชัยไปได้ถึง2คาแพ้1และผลผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า4ประตู จริงอยู่ที่ช่วงนี้อาจจะฟอร์มไม่ค่อยนิ่งและเฉียบขาดเหมือนก่อนหน้านั้นแต่ด้วยศักยภาพของขุมกำลังและกลืนของกุนซืออย่างแอดดี้ฮาวมองว่าการเผชิญกันหน้าคู่แข่งกับระดับที่เป็นรองกว่าไม่น่ามีปัญหาขนาดเดียวกันเจ้าถิ่นคริสตัลพาเลซ มาพร้อมกับผลงานกำชัยเพียงแค่คนเดียวตลอด 12 เกมลีกที่ผ่านมาเสมอ 5 แพ้ไป 6 และโดนทะลวงแนวรับไม่ต่ำกว่า 17 ตรงเน้นๆบอกเลยว่าเจอกันในสถานภาพนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับทีมแจกแต้ม เมื่อพิจารณาจากเลทรวมภาพรวมต่างๆแนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงฟันธงจัดมาสาริกาดงลงเป็นยิงนะฮะผมนะวันนี้ รอสักครู่มาคู่ที่3คู่ต่อไปเลยมา คู่ที่3เป็นทางด้านนะผมนะเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ คู่นี้ราคาตลาดซับเปิดมาให้ทางเบรนท์ฟอร์ดต่อครึ่งควบลูกกันเลยทีเดียวนะผมนะสำหรับวันนี้ วันนี้เตะที่สนาม Gtech Community Stadium นะผมนะเวลา 22 นาฬิกาบ้านเราราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้เบรนท์ฟอร์ดต่อครึ่งควบลูก ราคาสูงต่ำ อยู่ที่3ลูกเป๊ะนะผมนะ และย้อนกลับมาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันดีกว่า ทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะพี่ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ส่วนทางด้านเลสเตอร์ซิตี้นะสะกดชัยชนะไม่เจอนะผมนะ ว่า 5 นัดหลังสุดแพ้ไป 4 และเสมอ 1 ด้วยกัน แต่นัดนี้นะผมนะเป็นการต้อนรับนะผมนะกุนซืออย่างรุดฟันนิสตลอยนะเพราะเข้ามาคุมทีมนัดแรกเปิดซิงงามๆเลย หลังจากที่เขานะผมประเดิมกับแมนยูได้ฟอร์มที่อันยอดเยี่ยมนะของกุนซือรุดฟันนิสตลอย และตอนนี้นะผมนะเป็นทางรูเบนอโมรินเข้ามารับช่วงต่อเขาไปแล้ว ส่วนทาง เลสเตอร์นะผมนะ ต้องปลด สตีฟคูเปอร์ออกไปนะผมนะแล้วก็ต้อนรับการมาของรุดฟันนิสตลอย กับโค้ชทีมงานชาวดัตช์ของพวกเขานะผมนะ น่าจะยกชุดมาจาก manchesterunited เลยนะผมนะทางเลสเตอร์ซิตี้ มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันดีกว่านะพี่นะทางด้านเบรนท์ฟอร์ดของทีมกุนซือโทมัสแฟรงค์เพิ่งจะบุกเจ้าจืดเอเวอร์ตันมา 0-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของก่อนทีมฟาดแข้งไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกจากโจชัวดาวซินวาลิโกเฮนรี่หนุ่มนะฮารอนฮิกกี้คริสโตเฟอร์อาเยอร์หนุ่มสีแข้งเดียงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัว ยกแพ็กนะผมคาดว่าแฟงเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 โดยมีบริยองเอมโบโบนะผมนะโยแอนวินซ่านะผมนะ มิเคลดามสกาดนะเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้คริสเตียนนอกาดปักหลักคุมจังหวะแดนกลางตามระเบียบนะผมนะวันนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะพี่เลสเตอร์ของกุนซือคนใหม่อย่างรูดฟอนนิสเตอร์ลอยนะพี่กับทีมงานชาวดัตช์ของเขา ซึ่งเข้ามารับงานต่อจากสตีฟคูเปอร์ที่โดนปลดออกจากตำแหน่งไปที่เรียบร้อยสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามจะได้ตัวฟากุนโดบูโอนานอตเต้นะผมนะกองกลาง กลางลุกคนสำคัญนะพี่พ้นโทษแบนกลับมาประจำการได้อีกครั้งส่วนทางกับอับดุลฟูตาวูนะพี่ซึ่งเดี้ยงเข้ามาเป็นรายล่าสุดสมทบกับลิคาโดเปเรล่ายาคุปสโตลาเซกนะผมนะที่เจ็บอยู่เหมือนเดิมคาดว่า รุดฟันนิตลอยเตรียมจัดทัพในระบบ 4-2-3-1 โดยมีเจมมี่วาร์ดี้ออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าตะข่ายและใช้วินเฟดเอ็นดีรับจ็อบ playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรนะผมนะวันนี้ มาดูทางด้าน line up ที่เป็นตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่ามา มาที่เจ้าบ้านก่อนเลยนะพี่นะเบรนท์ฟอร์ดมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาเป็นตัวเป็นมาร์คแฟรเคนนะผมนะ คู่ที่จะมีอีธานปินนอกกับนิวคอลลินนะผมนะ ทางขวานะผมนะเป็น เซฟฟานเดอร์เบิร์กนะผมนะทางซ้ายเป็นคีลูวิสพอตเตอร์นะผมนะตรงกลาง3ตัวมีวิตาลี่ยานเน็ตนะผมนะคริสเตียนนองการมาเทียนเจนเซ่นนะผมนะ เกมลูก3ตัวมี มิเคลดามสกาดนะผมนะโยอันวิซ่ากับไบอันเอมโบโบยืนหน้าล่าตะข่ายนะสำหรับวันนี้ มาทางเลสเตอร์ซิตี้นะมาในระบบ 4-2-3-1 นะพี่นะ มาที่ผู้รักษาประตูก่อนเลยแล้วกันเป็นแมตต์เฮอร์เมอร์สันนะผมนะคู่แต่ถ้าหามีวอลฟ้านะผมนะเยนนิเวอร์สกาดทางซ้ายเป็นคริสเตนเซนเวอร์เอล่านะผมทางขวาเป็นเจมส์ซัตติน ตรงกลางมีโอลิเวอร์สคิปนะผมบูบากาลีซูมาเล่นะผมนะ ส่วนเกมลุก4ตัวมีสเตฟามาวิดิดี้นะผม วินเฟดเอ็นดีดีกับบูนอเต้นะผมนะหน้าเป้านะผมคอยไปสร้างสรรค์เกมลุกให้อย่างเจมี่เวิร์ดวาร์ดี้ยืนหน้าล่าตาข่ายเช่นเดิม มาดูทางนี้เลยดีกว่ามา ดูทัศนะของคู่นี้กันนะผมนะ เบรนท์ฟอร์ดเตรียมเปิดสนามนะพี่ Gtech Community Stadium ต้อนรับการมาเยือนของทีมเลสเตอร์ซิตี้โดยเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดนะพี่ของเทรนเนอร์โทมัสแฟรงค์ทำผลงานได้ค่อนข้างดีแต่ทว่าเกมนัดล่าสุดพวกเขาสะดุดบุกไปแพ้เสมอเอเวอร์ตันมา 0-0 ใน เกมพรีเมียร์ลีกนะผมทำให้ขณะนี้พึ่งพิคาดนะผมมีอยู่ 17 แต้มจาก 12 นัดยังคงอยู่โซนกลางตารางหลังอันดับ 11 ของตารางทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยการปลดกุนซืออย่างสตีฟคูเปอร์ออกจากตำแหน่งและเพิ่งตั้งลุดฟอนนิสเตอร์ลอยเป็นโค้ชคนใหม่เข้ามาคุมทีมเป็นนัดแรกหลังจากผลงานก่อนหน้านั้นนะผลงานไม่ดีเอาเสียเลย ในเวลานี้ซึ่งพวกเขากับความไม่แพ้นะผมนะ2เกมติดต่อกันในลีกโดยเกมล่าสุดเปิดพ่ายเชลซีมา 1-2 ทำให้ทีมมี 10 แต้มจากการลงสนาม 12 นัด หลังอันดับที่ 16 บนตารางดูแลเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้เป็นบอลเป็นโค้ชนะพี่เชื่อว่าพวกเขาจะได้โมเมนตัมที่ดีกลับมาคืนอยู่บ้างแม้จะเจอเจ้าถิ่นที่เล่นในบ้านได้แข็งแกร่งก็ตามที่แค่สถิติในการรับมือของเจ้าถิ่นของทีมเยือนก็ไม่เคยแพ้เลยและเกมนี้คงมีดีพอที่จะประเดิมกุนซือ หน้าใหม่ด้วยการมีแต้มกลับออกไปนะพี่นะ ด้านนี้นะสมน่าดูกันเลยทีเดียวนะพี่นะว่าทาง ลุดฟานิโตลอยนะพี่จะมาต่อกรทางเจ้าบ้านเบรนท์ฟอร์ดที่ฟอร์มแข็งแกร่งอย่างไร แต่ผมนะพี่ในฐานะผู้วิเคราะห์นะผมนัดนี้ เชื่อว่านะผมนะฟันธงนะพี่ลองเลสเตอร์ซิตี้นะไม่เสียใจแน่นอนนะพี่บอลเป็นโค้ชน่าจะมา คู่นี้นะผมนะ มากันต่อคู่ต่อไปเลยดีกว่าผมนะ บิ๊กแมตช์ประจำวันนะพี่นะเป็นทางนะผมนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะผมนะ แต่ที่ลอนดอนสเตเดียมนะผมนะลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะสำหรับวันนี้ เตะเวลาเที่ยงคืนนาฬิกา30 นาทีบ้านเรานะผมนะราคาตลาดทรัพย์เปิดมาให้ทางเจ้าทีมเยือนนะพี่นะอาร์เซนอลต่อลูกควบลูกครึ่งกันเลยทีเดียว มาดูฟอร์ม5นัดล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะพี่ทางเวสต์แฮมนะ5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะพี่นะชนะ2นัดเสมอ1แพ้ไป2เช่นเดียวกัน ฟอร์มสูสีคู่ขี้กันเลยทีเดียว มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะพี่ทางเวสต์แฮมของกุนซือคูเลียนโลเปเตกีนะพี่นะเพิ่งจะบุกเอาชนะนิวคาสเซิลมา 2-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะยังคงไม่สามารถใช้บริการนะโมฮัมเหม็ดคูดุสซึ่งติดโทษแบนเป็นนัดสุดท้ายเช่นเดียวกับนิคลาสเฟอร์คุกนะมีซึ่งเดี้ยงและอยู่ในระหว่างรักษาตัวเพียงรายเดียวเท่านั้นคาดว่าโลเปเตกีเตรียมวางหมากในระบบ 4-2-3-1 โดยมีมิคาอิวอันโตนิโอออกสตาร์ทยืนเป้าลาสกอร์และใช้จารอดเบเวน โตมัสซูเชกนะผมนะ กับคริสเซนซิโอนะผมซัมเมอร์วิลเป็น3ประสาน กลางลุกคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามศูนย์นะผมสำหรับวันนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะอาร์เซนอลของกุนซือมิเกลอาร์เตต้านะผมนะเพิ่งจะบุกเอาชนะสปอร์ติ้งลิสบอนมา 5-1 ใน ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีแรงงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มนอกเสียจากทาเคฮิโรโทมิยาสุกับเบนไวท์2แข้งเดียงคาร์ต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักษาตัวทั้งคู่คาดว่าอาร์เตต้าเตรียมจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 โดยมีบุกาโยโกซาก้าไคฮาวเวกกาเบรียลมาติเนลลี่นะผมนะเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าตะข่ายตามระเบียบนะผมนะวันนี้ มาดูทางด้าน line up 11ตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่า มาที่เจ้าบ้านก่อนเลยแล้วกันนะผมนะ ผู้รักษาประตูเป็นลูคัสฟาเบียงกี้นะผมนะคู่ติดตามมีแม็กคิวแมนกับคอนเซนตินนอนนะผม มาร์โลปานนอนนะผมนะทางขวาเป็นอารอนวานบิสก้านะผมนะทางซ้ายเป็นเอเมอร์สันนะผมนะปันเมียลี่ดอสซานโตส ตรงกลางสองตัวมีเอสซันอันบาเลกับกุยโดโรดิเกสส่วนเกมลุก4ตัวนะผมนะ มีโทมัสซูเจกจาร์ลอตโบเวนกับมิเคลอันโตนิโอ ส่วนทางซ้ายไม่แน่ใจว่าจะเป็นซัมเมอร์วิลนะผมนะหรือ ลูคัสโตแลนติโนกูเอลยูเดลมานะผมนะรอเป็นแปลงอีกครั้ง ส่วนทางทีมเยือนอาร์เซนอลนะผมนะมาด้วยระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นดาวิดลายานะผมนะเซนเตอร์ฮาล์ฟมีวิลเลียมซาลิบากับกาเบรียล อะไรนะผมนะมากันเยสนะผมนะ พูดผิด ทางขวาเป็นเยเลียนทิมเบอร์ทางซ้ายเป็นคาลิฟิออลลี่นะผมนะตรงกลาง3ตัวมีมาตินโอเดกาดโทมัสปาเตออฟดีแคไลท์ เกมลุก3ตัวมีบูกาโจโกซาก้ากับไคฮาเวตแล้วก็กาเบรียลมาติเนลลี่ดาวซินวาซานโตจุนเนียนะผมนะ มาดูทัศนะคู่นี้ของผมกันเลยดีกว่ามา มาดูทัศนะของคู่นี้กันเลยดีกว่านะผมนะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเตรียมเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมผมต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอลโดยเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของคูเลียนโลเปเตกีซึ่งเกมนี้จะไม่ได้คุมคาสนามสืบเนื่องจากติดโทษแบนซึ่งฟอร์มทีมไม่คงเส้นคงวาเอาเสียเลย แต่ในเกมล่าสุดพวกเขาโชว์ฟอร์มเก่งบุกเอาชนะนิวคาสเซิลด้วยสกอร์ 2-0 ส่งผลให้ทีมนั้นมี 15 แต้มจากการลงสนาม 12 นัด หลังอันดับ 14 บนตารางทางฝั่งของอาร์เซนอลนะผมนะ ของเทรนเนอร์มิเกลอาร์เตต้าผลงานกลับมาติดเครื่องครั้งล่าสุดพวกเขาบุกถล่มสปอร์ติ้งลิสบอนมา 1-5 ในเกมยุโรปมาได้อีกครั้งซึ่งทำให้ทีมนั้นยังคงไม่แพ้ใครมาแล้วต่อเนื่องเป็นเกมที่ 3 ติดต่อกันแล้วทุกรายการ ดูแลนะเกมนี้ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะพี่คนนี้ยังเป็นอาร์เซนอลที่ยังมีภาษีของผู้ชนะมากกว่าสืบเนื่องจากผลงานของพวกเขากลับทำได้ดีต่อเนื่องโดยเฉพาะแนวรุกที่เล่นกันได้อย่างไหลลื่นทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะผมนะและแถมมาตินโอเดการ์ดมาบัญชาเกมอีกแล้ว เจ้าทีมเองยังขาดความแน่นอนแม้ไม่แพ้ในบ้านมาแล้ว3นัดติดต่อกันแล้วก็ตาม แต่เกมนี้ผมนะคงยากที่จะต้านไอ้ความเด็ดขาดของไอ้ปืนใหญ่ ไหวแพ้ไปในที่สุดนะพี่นะคู่นัดนี้ วันนั้นนี้นะขอฟันธงนะพี่นะ ต่ออาร์เซนอลนะผมนะอัดหน้าอยู่แน่นอนนะวันนี้ มากันต่อนะผมนะ ทางบิ๊กแมตช์ของบุนเดสกาเยอรมันสำหรับวันนี้ เป็นทางบูเดเซียดอร์ทมุนด์นะไอเสือเหลืองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอเสือใต้อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะผมนะวันนี้ คู่นี้ราคาตลาดหลักทรัพย์เปิดมาให้ทางทีมเยือนนะพี่เป็นฝ่ายต่อครึ่งควบลูก มาดูผลงานมาดูราคาสูงต่ำกันดีกว่า ราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครึ่งอะไรทีนั่นนี้นะผมนะ มาดู5นัดหลังสุดของทั้งสองทีมเมื่อฟอร์ม5นัดหลังสุด ผลงาน5นัดล่าสุดของทั้งสองทีมนะพี่ทางดอร์ทมุนด์นะพี่5นัดหลังสุดชนะ4แพ้ไป1ส่วนทางด้านบาเยิร์นนะพี่สะกดคำว่าแพ้กับเสมอไม่เป็นคว้าชัยมา5นัดรวด มาดูสภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะผมนะ ดอร์ทมุนด์อยู่ในช่วงที่ผลงานดูดีไม่ได้หยอกนะผมนะหลังจากที่ลูกทีมของนูริซาอินฟ้าชัยได้มากถึง4จาก5นัดท้าย อย่างที่ลงเตะทีเดียวขณะที่ความพร้อมก่อนลงสนามมีตัวผู้เล่นค้างโทษอยู่คือเอ็มเรชานนะผมนะแข้งสารพัดประโยชน์ที่ต้อง ใช้โทษแบนต่อไปเชื่อว่าเกมบิ๊กแมตช์วันนี้จะกลับมาใส่ชื่อของยูเลียนไลเออร์ซันแบ็คขวาและเชลูชูลาซี่นะผมนะ วงออกตัวเป้าที่น่าล่าสุดต่างนั่งเป็นตัวสำรองกลับมายึดตำแหน่งตัวจริงอีกครั้ง ส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาพร้อมให้เลือกใช้งานทุกลายตามสูตรนะพี่นะวันนี้ ส่วนทางด้านบาโยเองนะพี่บาโยไม่นี่เดี๋ยวผมนะ ร้อนแรงเกินคำบรรยายเสียเลยจริงๆนะผมนะสำหรับเสือใต้ด้วยการฟาดชัยเหนือคู่แข่งมาแล้ว7เกมซ้อนรวมทุกรายการ ด้านความพร้อมมีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหน้าเดิมๆนะพี่นะ ก็คือสเวนอุลไลท์นะผมนะผู้รักษาประตูมือสองที่มีชื่ออยู่ในทีมวันนี้เนื่องจากเหตุผลส่วนตัวอย่างไรก็ตามทริปเยือนในวันนี้วังซองกอมานีบอสใหญ่สามารถจะทับตัวผู้เล่นที่ดีที่สุดได้เหมือนเคยด้วยการวางแฮร์รี่เคนดาวซันโวนะผมนะของทีม14ลูกรับหน้าที่ยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้าพร้อม ซ้อนหลังด้วยยามาโมเซล่านะผมนะ playmaker ดาวโหลดคอยสร้างสรรค์เกมอยู่ด้านหลังคอยช่วยอีกแรง ดูทางด้าน line up เสร็จตัวจริงของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่า มาที่ line up ตัวจริงของทั้งสองทีมนะผมทางบูรุเซียดอร์ทมุนด์ไอเสือเหลืองนะผมนะมาด้วยระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นมาร์คโฮเบิลนะผมนะเซนเตอร์ฮาร์ฟมีนะผมนะวันเดมาแอนทอนนะผมนะนิโคชาร์ลตันเบกนะผมทางขวา เป็นจูเลียนไลชันนะผมทางซ้ายเป็นลามี่เบนเซบายนี่นะผมนะตรงกลาง2ตัวเป็นปากาสโกลัสกับผมเนเมชานะครับผมนะ ส่วนเกมลุก4ตัวมีแม็กซิมิเลียนเบเออร์นะผมนะมาเซลซาบิเซอร์ เบนนอยคิทเทนนะผมนะกับส่งหน้าเบอร์9นมเซลูกินลาซี่ยืนหน้าคอยหน้าล่าตาข่าย ส่วนทางทีมเยือนเองนะผมนะ นัดนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันมาด้วยผู้รักษาประตูเป็นมานูเอลนอยเออร์นะผมนะคู่เซนเตอร์ฮาร์มีไดโยอุปาเมกาโน่นะผมนะกับคิมมินแจทางซ้ายเป็นอันฟอนโชเดวี่นะผมทางขวาเป็นคอนลาดไลเมอร์ตรงกลาง2ตัวมีเลออนโกเลสกากับโชชัวคิมมิดเกมลุก4ตัวนะเป็นใครไม่ได้นะนอกจาก ไมเคิลโอลิเซ่ยืนทางขวาจามาโมเซล่าบัญชาหน้าต่ำนะผมนะคิงลี่โกมันยืนทางซ้ายและหน้าเป้าคอยบัญชาเกมด้วยให้กับแฮร์รี่เคนนะผมนะ ถือแล้วนั่นนี่น่ากลัวกันเลยทีเดียว นั่นนี่ผมนะเอาจริงๆนะพี่นะ พูดถึงความได้เปรียบบาเยิร์นมิวนิกแต่ถ้าในใจผมนักวิเคราะห์จริงๆนะพี่นะ ผมมองมาที่เสือเหลืองว่าบูเดเซ่ดอร์ทมุนด์ นัดนี้เนี่ยนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เตรียมเปิดสนามซิกแนลไอดูนาปาร์คนะผมนะต้อนรับการมาเยือนของทีมบาเยิร์นมิวนิกโดยเจ้าบ้านบูรุสเซียดอร์ทมุนด์นะพี่มั่นใจมาต่อเนื่องสำหรับของทีมของนูรีซาฮินหลังจากที่พาเก็บชัยชนะมาได้2นัดรวดรวมไปถึงมีฟอร์มในบ้านที่แข็งแกร่งฤดูกาลนี้พวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยจาก8เกมที่ผ่านมาแถมเป็นการเก็บชัยชนะมาได้หมดอีก6ด้วย แน่นอนนะผมเกมนี้จะเป็นงานที่ยากของพวกเขาเพราะเจอกับทีมจ่าฝูงของลีกอย่างบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การนำทีมของแวงซองกอมปานีนะไอเสือใต้นั่นเอง ซึ่งณปัจจุบันพวกทีมของกอมปานีเองยังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมนะล่าสุดลงเล่นในเวทียุโรปก็เอาชนะปารีสแซงต์แชร์แมงมาได้อีก ซึ่งก็ทำให้ทีมนั้นเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่องเป็นเกมที่7ติดต่อกันแล้วทุกรายการดูแล้วเกมนี้น่าจะเป็นบททดสอบสำคัญของเจ้าบ้านแน่นอนว่าพวกเขาจะมีดีพอที่เป็นทีมเบียดลุ้นแชมป์ได้หรือเปล่า แม้สถิติการเจอก็ยังคงเป็นรองทีมเยือนก็จริงแต่ฟอร์มในบ้านของพวกเขาก็ยังถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าแม้ว่าเสือใต้จะครบเครื่องนะแต่และลงตัวอยู่เหมือนกันแต่ น่าจะเป็นงานที่ยากของพวกเขาอีกเหมือนกันที่จะบุกมาชนะได้ง่ายๆในเกมนี้ ดังนั้นนะพี่ดังนั้นเต็มที่เจ้าถิ่นน่าจะเอาอยู่หรือแพ้ไม่ขาดไปได้นะพี่ฟันธงนะพี่นะ ไอเสือเหลืองบูรุเซดอร์ทมุนด์นะพี่นะ โขกเสมอแน่นอนวันนี้ สำหรับวันนี้ผมนะคัดมาให้แล้วกัน5คู่เน้นๆนะพี่นะ ที่คอสนามลั่นจอวิเคราะห์เด็ดบ่ายแป๊ะเตะเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะพี่นะ ใครชอบได้ตามได้ตามใครไม่ชอบส่วนได้ส่วนนะพี่นะหรือใครอยากตามให้ผมช่องทางการตามนะพี่นะปักไว้หน้าช่องไว้เรียบร้อยแล้ว หรือจะไปค้นหาใน Google หรือ Safari ว่า Sport 879 ได้เลยนะพี่นะ SPORT นะพี่นะ879ไว้มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ